ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ วันนี้มาอยู่กับช่องคนเท่า เท่า Channel นะครับ <laughs> แล้ววันนี้ผมก็สร้างคอนเทนต์ กับเพื่อนนะครับ เพื่อนสนิท ก็ ยังไงอ่ะ ก็ผมอยากรู้นะครับว่า เพื่อนคนนี้เขา อดีตเขาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเขาเคยสร้างประวัติหรือสร้างวีรกรรมอะไรไว้กับ แฟนเขานะครับ ผมวันนี้ผมจะมาล้วงลับตับเน่าครับ ไม่ใช่ตับแตกนะครับผม <laughs> เอาละครับ
มึงจะถามอะไรกูวะเนี่ย
ก็เดี๋ยว หาคำถามอยู่ในมือผมแล้ว แล้วผมจะถามเขา ว่า อ่าข้อแรกเลยนะครับ
Okay.
คุณ มีเมียมาแล้วกี่คนครับผม
โอ้ย
อันนี้เป็นยังไงมันลำบากใจไหมผมถามหน่อยมันลำบากใจ
เดี๋ยวนึกก่อนอืม
อ๋อนับไหมนะนับไหมมือนับไหมเอานิ้วตีนผมไหม ฮะ ยังไงยังไง
เมียมีคนเดียว
อ๋อแล้วไอ้ที่เหลือล่ะ
เดี๋ยวไม่นับแฟนแฟน
ฮะ
แฟนเก่า
อ๋อแฟนหรือว่าหรือว่า
เอ้ย
อ๋อโอเคนี่คือ มีคนเดียวแล้วกันอ่า ก็ ข้อที่สองนะ อ่าคุณน่ะ หลอกเมียมาแล้วกี่ครั้ง
โอ้ย
อ่าเดี๋ยวค่อยดูคำตอบเขาว่ายังไง
หลอกเมียเหรอ
ใช่ ที่คือคุณเคยเหมือนคุณเคยบอกผมว่าเฮ้ยมารับผมหน่อยมารับผมหน่อย <laughs> ประมาณเนี้ยใช่เปล่ามีเปล่า
มันก็มีบ้างเออ
อ่า หลอกไปซื้ออะไร
หรือเหล้า
โอ้โห จริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเขาอะ หลอกจริงนะพี่หลอกจริงเชื่อผม
เอามาฆ่าดีกว่า
<laughs> อ่าต่อไปนะครับข้อที่สามข้อที่สาม
Okay.
อ่า คุณอะ เคยชักว่าวไหม
อ๋อ
ไอ้คำนี้ชักว่าวไม่ใช่อันนะครับชักว่าวว่าวนี่ครับว่าวว่าวอ่าวิ่งว่าววิ่งว่าวเออ
ว่าวนี้อ่ะ ว่าวเออ เคยตอนเด็กเคยเล่นอยู่ว่าวอ่ะ
อ๋อคุณชักคุณชักมาแล้วกี่ครั้ง
โอ้ วันเว้นวันอ่ะ
อ๋อ วันเว้นวันเลยโอ้โหไม่ขาไม่เพลียแล้วพี่
ใช่
ผมไม่เพลีย
ชอบชอบญี่ปุ่น
ชอบอืม โอ้เป้าเป้าญี่ปุ่น
Okay.
ใช่
อ๋อ ผมก็นึกแต่ว่าเออไอ้อันนั้นโอ้โห
ไม่ไม่คนละว่าวอ่ะ
ดูดูนะครับเขาไล่กาดเลยนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อเคยชักด้วยชัก
อืม
แต่ชักเบ้านี่ครับชักเบ้า
ตายแล้ว
โอ้ยอันนี้ก็สามไปแล้วยังยังแบบ <laughs> แต่ผมไม่รู้นะ ถ้าคลิปนี้ออกไปอ่ะเมียเขาอ่ะจะว่ายังไงใคร
เออกูไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ
ใครสองคนนี้จะหัวแตก
เออเออ
หรือ หรือใครจะได้นอนนอกห้องหรือ เดี๋ยวเราไปคอยดูกัน เอาข้อข้อต่อไปนะ ข้อสี่ อ่า คุณเคย มีเมียมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวขอโทษนะข้อสี่คุณเคย หนีเมียไปเที่ยวไหม
อืม ก็มีบ้างนะฮะไปกับมึงอ่ะ
โอ้ โหมาไม่ใช่ละมั้งคุณผิดคนแล้วคุณจำผิดคนแล้ว ไม่ใช่ผมหรอกหน้าตาผมผมไม่เคยผมรักครอบครัวผมเป็นคนรักครอบครัวครับอ่าผมไม่เคยผมไม่เคยไม่เคยเลยครับไม่เคยผมไม่เคย
ก็ ปกติก็ไม่ไม่ได้หนีหรอกฮะก็ไปก็ไปก็บอกตรงๆครับนอกจากจะไปอย่างอย่างว่าไปกินเหล้ากินเหล้า
อ๋อ อ๋อ อ๋อเขาบอก อ่าอันนี้เขานิสัยดีนิสัยดีจริงๆแต่ก่อนนะโอ้โหโคตรอือ มันจะบอกไว้ให้ อันนี้เขาคือยังไงกลับตัวกลับใจอ่าไอสิ่งไหนที่มันสายไปแล้วเขาเขาเคยทำไปแล้ว อันนี้คิดได้ ว่านั้นแหละคิดได้
เยี่ยม
อ่า แต่ไม่ใช่ว่าหลุดจากนี้ไป อาจจะหนีนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เมียคุณน่ะ ต้องดูให้ดีๆ อ่าข้อข้อต่อไปนะครับข้อสุดท้ายที่ผมจะถามเขาในอ่า
เออ
คำถามตอบกับเพื่อน
อ่า
นะครับข้อสุดท้ายก็คือ คุณ รักเมียคนปัจจุบันไหมครับ
เอ้าโห
อันนี้ตอบตรงๆไปเลยโอ้ย
รักครับแล้วก็
อย่างนี้
มีแผนจะแต่งงานกันอยู่ครับ
โอ้โห
ต้นปี ต้นปีหน้ารอโควิดหมดก่อน
สุดยอดครับสุดยอดอันนี้แหละครอบครัว
ครับ
ดูกันมานาน
ครับ
ก็ เพื่อนคนนี้ก็นิสัยเขาก็ดีนะครับผม ไอ้นี่คือเป็นคอนเทนต์ที่ผมคิดขึ้นมา เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนไง
นะฮะ
อ่าก็มันยังไงอ่ะมันโควิดอ่ะ
ว่างๆอืม
เราก็ออกไปไหนไม่ได้
ร้านปิดหมดร้านผู้หญิงหญิงปิดหมด
ใช่ฮะโอ้ยอันนี้ยังคิดอีกนะว่ามันปิด เอาผมถามจริง ถ้าโควิดหมดเนี่ย
อืม
ถ้าเขาเปิดเปิดทุกอย่างคุณยังไปอยู่ไหม
อ้าวมึงไปกูไปอ่ะ
โอ้โหกูซวยอีกทำไมเนี่ย ไม่ใช่โอเค
โอเค
ก็ถ้าชอบ
กดไลค์หน่อยครับกดไลค์
กดไลค์อ่ากดแชร์กดติดตาม
ครับ กดติดตามเราหน่อย
แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วย นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
ครับ ครับผม
ก็ ต่อไปนี้ก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้
อ่าว่าจะนอนนอก
เอากูมาฆ่า
ห้องหรือเปล่านะครับผม
คำถามมีเยอะแยะไม่ถาม
โอ้ โห โอเคนี่ก็สวัสดีนะครับผมขอบคุณครับ
ไม่รู้จะถาม ครับสวัสดีครับ